ทางนี้นิมนต์ทางนี้
Now he's getting a little crazy
ทางนี้จ้ะสวยงามสะอาดตาจ้ะ นิมนต์ทางนี้ มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เดี๋ยวสิพี่ออนน้ำพร้อมกันทางนี้ก่อนมา เพิ่นก็มีกล่องเด้เพิ่นก็มีช่องทีวีเพิ่นเด้ สุดยอดเลยสวยงามมากๆสวยงามมากๆพี่น้องกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันนะเนี่ย เป็นลูกเหมือนเหมือนพี่น้องกันจริงๆค่ะพอมาพร้อมๆกันค่ะ ตอนพระอาจารย์คำแปงกับ พระอาจารย์อ่ะ เอมามาพร้อมกันจ้ะ ฮะ
ทางอยู่กับทะเลแบบนี้
เนี่ยคือใครไปอ่ะ
อยู่กับทะเล
อยู่แคมป์ทะเล
ตามผมเลย วันพุธเลย
สวยงามมากจ้ะนำพาโดยพระอาจารย์เอจ้ะท่านเคยอยู่แซนดิโก้กับวัดที่เพชรสมรไปเนี่ย แล้วย้ายไปอยู่ซีแอตเทิลจ้ะย้ายไปอยู่ซีแอตเทิล ต่อมากับพระอาจารย์คำแพงพระอาจารย์คำล่าพระอาจารย์อ่อนพระอาจารย์แสงทรายจ้ะชัยวงศ์จ้า ทุกคนถ่ายกันเนาะ สุดยอดเลยสวยงามอาจารย์สวยงามมากๆเลย นี่มันเดินต่อสวยงามมากๆธรรมชาติทำให้เป็นสิ่งที่สดใสธรรมชาติเป็นสิ่งที่โอ้ดูนั่นน่ะ ดูนั่นเห็นไหม มัน มันยืดเส้นยืดเอ็นอยู่นั่นน่ะ เมื่อ เมื่อเมื่อผ่านเขามาเนี่ยมาทางนี้ คุณน้องมานัดเอ้ยต้องรอ พระไตเขาหมดแล้วเนอะ สุขใจเอ้ยสุขใจเอ้ย เป็นยังไงท่านเอ ท่านเอปัญญาว่ายังไงคะ สนุกไหมชอบไหม ท่านเอคิดถึงมากไหม คิดฮอด ไอ้โน่ลุกลุกโอ้ เด้งนุ่งนังนุ่งนังอยู่พุ่น สุดยอดเลยสุดยอดเลยสวยงามมาก <laughs> อุดลุดอุดลุด อุดลุดอุดลุด สวยงามมากเลยทางนี้ดูมันนอนอาบแดดสิ ดูเขานอนอาบแดดเป็นยังไงพระอาจารย์พระอาจารย์แอพระอาจารย์แปงพระอาจารย์คำล่าพระอาจารย์แสงทรายจ้า โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเถอะ Wow, beautiful. So nice.
เอาหน้ากากออกละ สวยงามมากๆเลย สุดยอดสุดยอดหนึ่ง two three อันนี้ไปทางผุนแล้วมาอยู่ไกลกันเจ้าซิตี้แซง เจ้าซิตี้แซงถอยมา สวยงามมากๆสวยงามมากๆ เจ้าซิตี้แซงปินมาก่อนเอาหน้ากากออก โดยนี่มันโดย หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปไปต่อ สวยงามมากๆเลยกราบขอบพระเดชพระคุณเนาะสวยงามสวยงาม สะอาดงามตาพาท่านชมแล้วสดใสพาท่าน ไปแล้วสดชื่น จ้ะ ให้คนเดียวบอกอีไทยให้ ฝากใส่หน้ากากให้นี่ คนเตอร์ อ่ะไปเดินทางเดินทางขวาเด้อค่ะ ไม่มาแล้วนี่ เห็นไหม มันมืดทางนี้นะแต่สิทธิหนึ่ง สองสาม เข้ามาทางนี้มืด ไปคน มืดก่อน มือนั้นมาเขาก็ไม่ใจให้ลงได้มือนั้นพวกเขาหน่อยมา สุดยอดเลยความสวยความงาม ซึ้งพระทัย สุดใจสุขเอ่ย โหกันไปใส่องค์หนึ่ง ไปไหนรูปหนึ่งอ่ะ สวยงามมากเป็นสมอนกลัวไปเพราะขาไม่ดีอะจ้ะ เขาก็ไปยืนบังอาจารย์หมด คนผอมๆคนนั้นน่ะ
โอ้
โอ้ยขนาดละซองหาครูบาแป้งเอาไปใส่ <laughs> ปินหน้ามาปินหน้ามาปินหน้ามา หนึ่ง you stay there หนึ่ง สองอ่ะ สาม งามไฮเอ ไปไปเจ้าสิดิไปพุด มาถ่ายเอามาเมื่อพุด ถ่ายถึงงามไฮเอ เป็นหน้ามากเขาหน่อย หนึ่งสองสาม So beautiful. ห้ามให้ โอ้ห้าพระองค์ยืนเรียนกันเลย หันมาทางนี้หน่อยจ้าหันมาทางนี้หน่อยจ้า โอ้งามให้ ไปยืนไก่เข้าไปดิ ไปยืนไก่เพิ่นเพิ่นนะ ปินนามาเด้อหาพระองค์นำกันเลย ปินนามาปินนามา หนึ่งบหันหมด ตุตุตุลา ตุลามาเด้อหนึ่ง สองสามเดี๋ยวเด้อขน่อยเอาหน้าเขานำก่อน สุดยอดเลยจ้ะ ยอดเลยจ้ะเพชรสมรพาอาจารย์เที่ยวนะจ๊ะ ด้วยกันจ้ะ <laughs> กลัวเปียกจ้ะ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย สุดยอดมาเลย สุดยอดเลยห้าพระองค์ โอ้ย รู้สึกจังใดคะหน่อยรู้สึกจังใด
ม่วน
ดีใจบ่
ดีใจบ่ได้มาโดนแล้ว
เออสุดยอดเลย
วันนี้มีโอกาสได้มาได้มาชม
โดยลาโฮยา
ลาโฮยา in San Diego,
Yes California เด้อ
California.
Yes สุดยอดเลยสุดยอดเลยท่านเคยอยู่นี่แต่ก่อนน่ะท่านไปอยู่เป็นเจ้าอาวาสไปตั้งวัดอยู่ซีแอตเทิลค่ะ ซีแอตเทิลวอชิงตันจ้ะ ก็เลยว่า ได้มาเยี่ยมมายามอีกท่านหนึ่งค่ะ อันนิมนต์ทางนี้เด้อนิมนต์ทางนี้เด้อ เห็นไหมทางนี้ก็มีแมง ตัวเซียวนี่จ้ะ ตัวเซียวนี้ว่ายน้ำอยู่ก็มีจ้ะ ดูนี่ดูนี่ ดูดิเขาอาบแดดดิ ท่านครูบาคำแปงนิมนต์นิมนต์ ท่านครูบาคำแปงค่ะเจ้าครูบาเป็นซื่อดีใจบ่ สบายใจเนาะ
Yeah.
หันมือเลยหันมือเลย สวยงามมากๆสวยงามมากๆค่ะ อู้ สุดยอดเลย มา ดูต้องฟังกัน มาคือที่เจ็ดแวะ มาเลยจ้ะ มามาเป็นอะไรตุลา คักบ่
งามหลายงามหลาย
งามหลายบ่โอ้สาธุสาธุงามบ่โดยโดย Come on. Go ahead, okay. ไป มือเลย มือเจ้าซิติ <laughs> มือ สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆ สวยงามมากๆ <laughs> เป็นแต่ได้งามบ่ <laughs> โดยโดยนิมนต์ <laughs> สวยงามมากๆสะออนใจแท้ๆได้พี่น้อง สวยงามจริงๆจ้ะเย็นสบายใจค่ะแต่น่ากลัวมากนะหนทางนี้ลำบากมากเลยขาเพชรสมรไม่ดีก็เลย เดินลำบากมากเลย มันมันจะเสาะเห็นไหม มันจะเสาะ ซีเมนต์มันจะออกหมดเลย น้ำจะขึ้นท่วมนี่เลยกลางคืนมันจะ ขึ้นนะคะกลางวันแล้วจะลงค่ะน้ำทะเล โลกมันหมุนเปลี่ยนเนาะ มันทำให้เรา เป็นแบบนั้นได้จ้ะ ท่องเที่ยวก็ต้องอโหสิกรรมเนาะไม่ใช่คนเราอ่ะเดินผ่านกันก็ธรรมดาจ้ะ ไม่ใช่คนเราอ่ะ ทั้งลูกทั้งหลาน โอ้พระอาจารย์แอร์ลงไปอยู่ข้างล่างโน่น ฮะ แม่งนะนะ โอ้แม่นโอ้แม่นโอ้น้ำลงฮอดผุนเนาะ ยางลงไปฮอดลุมผุนเนาะ สวยงามมากๆจ้ะ สวยงามจริงๆค่ะพี่น้อง มาเด้อลาฮอยาซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียค่ะ บางบางรูปก็ไม่เคยมาเลย อาทิตย์แล้วนี้มาเขาไม่ใส่ให้ลงไปหาทางไหน บางมือมันนำมันขึ้นล้าเขาก็ปิด แต่อันตรายอีกนึงท่านลงไปน่ะ หยาดมืน ตัวมืน แต่ that's okay you wanna come you come.
สองรูปพระอาจารย์แอกับ พระครูบาคำแพงจ้ะ สองรูปมาด้วยกันค่ะ มาปีสองศูนย์จ้ะไม่ใช่ค่ะ มาปีเก้า เก้าแปดมั้งเก้าแปดจ้ะ หนึ่งเก้าเก้าแปดค่ะโอ้ the baby baby <laughs> oh, so beautiful. โอ้ baby ว่ายน้ำคงไม่เก่งอ่ะดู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  ดู แม่ไปไหนอะน่ะ แม่ไม่ไป ดูเลย คงเหนื่อยมากเลยดูดูดู <laughs> ลองหาแม่ว้าวว้าวว้าว เออน่ารักมากเลย ระวังมันกัดเด้อ <coughs> พระอาจารย์ อ่อนนี้ วัดเดนเวอร์นี้เป็นอ่า มีช่องค่ะมีช่องจ้ะ พระครูบาแปงเจ้าท่านอธิการวัดเดนเวอร์ พุทธปัญญารามจ้ะ พระอาจารย์แอร์เป็นเป็นวัดอ่าเจ้าอาวาสเป็นวัดอ่า อยู่ซีแอตเทิลจ้ะ ปัญญาปารมีจ้ะปัญญาปารมีจ้ะ อันนี้พระอาจารย์ตุลาจ้ะเป็นวัด เจ้าอาวาสรัตนมงคลท่านแม่กีฬาแซนดิเอโกแคลิฟอร์เนียจ้ะ ท่านเจ้าอธิการวัดทางนั้นเนาะพระอาจารย์แสงทรายกับท่านเอาเจ้าอธิการวัด อ่า เลนดาวิสตาจ้ะเลนดาวิสตาจ้ะ โอ้ ฝรั่งน้อยอยู่ข้างหลังเพชรสมรไม่เห็น ฝรั่งน้อยอยู่ฝรั่งเพชรสมรไม่เห็นจ้ะ นั่นไง ดูสิ เท้าแดงหมดละ ก็ไม่รู้เจ็บรู้ปวดเนาะ พระอาจารย์แสงทรายค่ะ เจ้าอธิการวัด นาวารามจ้ะ เลนดาวิสตาจ้ะ สองแม่ลูกมันมา Oh, I like your shoes. So beautiful. Oh. บอกเขาว่ารองเท้าเขาสวยมากเลยเขาก็ดีใจ ขอบคุณยังสวยงามอยู่ ยังไม่มาเลย โอ้ ร้อนตีนเลยสิ ร้อนเท้าเขาสิเด็ก baby อ่ะ ไปเหยียบซีเมนต์น่ะมันร้อนมากนะ ยังไม่ขึ้นมาเลย โอ้ดูดูดูลงไปในน้ำแล้ว no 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 go in the water. Look, some of them inside the water. พระอาจารย์ไม่ย้ายที่เลยมันสนุกมากโน่นโน่นโน่น baby baby โอ้ mommy ไปช่วยเจ mommy ไปช่วย mommy ไปช่วยดูดู mommy ไปช่วย <laughs> โอ้ his mommy go help. โอ้ mommy go help. โอ้ตามไปละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว The baby and the mother. Oh, so cute. The mother's guarding her. Oh, look at that. So cute. ไปโอ้พระอาจารย์ พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเป็นคนถ่ายรูป เอาหน้ากากออกได้ไหมอีถ่ายรูปนะ ถ่ายคนเดียวอีกรถเท่าอยู่คุณรถเท่าอยู่คุณ So beautiful. มาและจ้ะ งามบองามบอ <laughs> งามเนาะสะอ่อนเนาะ <laughs> Beautiful. ห้ารูปจ้ะ พระอาจารย์คำล่าเป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนมงคลธรรมกีฬาแซนดิเอโกแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา พระอาจารย์แสงทรายไสยวงศ์เจ้าอธิการวัดนาวาราม เลนดาวิสตาแซนดิเอโก พระอาจารย์คำแพง เจ้าอธิการวัดพุทธปัญญาราม ท่านอาจารย์แอร์ปัญญาปารมี เจ้าอธิการวัดซีอาโรปัญญาปารมีจ้า แน่ อีกพระอาจารย์อ่อนรองเจ้าอธิการวัดวัดปุญญารามจ้ะดันเวอร์โคโลราโดจ้ะนั่นแน่ทุกองค์ทุกรูปเป็นเจ้าอาวาสกันหมดเลยนะความสำคัญของคุณนะจ้ะสวยงามมากๆจ้ะรถอยู่พี่รถอยู่พี่ถ่ายบ่ <laughs> สวยงามมากๆ สวยงามมากๆ อันนี้แถวรีสอร์ทใกล้ๆ เมื่อกี้ก็ลืมถ่าย Squirrel, squirrel again, squirrel again. <laughs> แล่นไปไสละเมื่อกี้นะ Over there now, squirrel. สุดยอดเลย สุดยอดเลยนี่ squirrel คำกระรอกกระรอกจ้ะ <laughs> So cute. You feeding him?
No.
Oh, he's probably hungry, huh? So beautiful. รถเฮาอยู่นี่รถอยู่นี่ไปทางไหนล่ะ จ้า มายืนนำกันอยู่นี่ถ่ายรูปกัน
มามา
นิมนต์นำทางนี้ได้ยืนนำกันถ่ายรูปขอเขาถ่ายรูปของเฮาก่อนนิมนต์ทางนี้มา ถ่ายรูปนำกันหาพระองค์ยืนยืนยืน
มามา
นิมนต์เจสซิตี้ออนสูงกันหมูกินเปียกไปลงไปบ่ได้แห่งตัวสูงแล้วเปิดแห่งอยู่สูง <laughs> เจ้าซิตี้ออนนิมนต์ขนาดโอ้งามไรโอ้เราถ่ายออสการ์ที่มาพอดีเขายางมาเขาถ่ายเขานิมนต์นิมนต์เขาหนึ่งสองสามเดี๋ยวข้างในเขาเด้อ Do me a favor, can you shut for us, please?
Okay.
Yeah, I'm gonna be over here. Yes. Oh, hold on. <laughs> I forgot to remove my mask. Thank you. Doesn't matter. Many shot. Good, good. Thank you. <laughs> Gracias. Thank you. ตำรวจก็มา ฮะ เขารถเขารถมีบอลไหมไปแท้บ่มีหยังแหละ เดี๋ยวเด้ออ่ะครับนั่นแหละรถเฮาเดี๋ยวเอากุญแจเปิดรถกัน
แน่รถเอาคันนี้วะ
เน่สีดำนี่เด้หากุญแจก่อนเด้อหากุญแจก่อนเด้อไปเข้าทางนั้นพุ่นเด้อเข้าทางนั้นพุ่นเด้อโดยอาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อพาพระอาจารย์ไป เข้ารถไปที่ใหม่ต่อเด้อเอาไว้แค่นี้จ้ากราบขอบพระเดชพระคุณค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองพระเจ้าอวยพรเด้อเหมือนเพชรสมรพระคุ้มครองจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรสมรทีวีกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสาธุสาธุบุญรักษา